สวัสดีค่ะ เจอกันกับน้องพลอยเช่นเคยนะคะ <laughs> กับเพชรแท้ทองแท้ by มังกรเจมส์ค่ะ วันนี้นะคะพลอยก็จะมานำเสนอนะคะ สินค้าไม่ใช่ของหลุดจำนำแล้วนะคะคราวนี้อันนี้จะเป็นของหลุดโรงงานมานะคะ ซึ่งเป็นแหวนเพชรแท้ทั้งคลิปเลยนะคะ ปกตินะคะโรงงานเพชรเนี่ยเขาก็จะผลิตแหวนเพชรเนี่ยออกมาเป็นล็อตล็อตล็อตหนึ่งแล้วอะเนาะแต่บางล็อตหรือบางแบบของแหวนนะคะเขาก็ผลิตมาเกิน ซึ่งตัวที่เกินเนี่ยค่ะเขาก็จะมาจำหน่ายให้กับผู้จัดจำหน่ายแบบนี้แบบเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบสนใจล็อตนี้ไหมอะไรเงี้ยอ่ะเราก็รับมานะคะ ซึ่งก็คือแบบได้ราคาส่งมานั่นเองนะคะเป็นราคาส่งโรงงานเลยแบบนี้นะแล้วไม่เคยผ่านการใช้งานมาก่อนด้วยราคาถูกด้วยนะคะเริ่มหลักพันได้ทั้งแหวนเพชรแท้ได้ทั้งทองแท้ไปโอ้โหคุ้มมากๆเลยนะคะแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยเนาะเพราะว่าวันนี้นะคะมีแหวนเพชรมาเยอะมากๆคือเกินประมาณแบบเกือบ20วงกันเลยก็ว่าได้นะคะเอามาเรามาเริ่มกันที่วงแรกกันเลยดีกว่าค่ะ วงแรกวงนี้นะคะโอ้โหสวยมากๆเลยอันนี้จะเป็นแหวนเพชรแท้นะคะเป็นเพชรสมัยใหม่เนาะรูปทรงนะคะจะเป็นลายดอกพิกุล1ดอกแบบนี้เลยนะเพชรก็คือเพชรไม้ไซส์ใหญ่นะคะแบบนี้น้ำหนักเพชรรวมทั้งหมดนะคะอยู่ที่ 0.21 กะรัตค่ะหรือ 21 ตังค์นะคะอยู่บนตัวเรือนทองคำ 37.5% นะคะน้ำหนักอยู่ที่ 1.2 กรัมขนาดหน้ากว้าง 0.7 คูณ 0.7 เซนติเมตรนะคะไซส์แหวนคือ 56 ค่ะวงนี้นะคะพลอยให้ราคาลูกค้าเอาไปเลยนะเพียง 8,950 บาทเท่านั้นนะคะตัวเรือนวงเนี้ยสวยมากๆเลยอะลูกค้าเอาให้ดูนะคะเห็นไหมคะตัวเรือนงานทองบ่าข้างนี่คือเขามีสลักเป็นลวดลายฉลุทองแบบนี้ด้วยนะแล้วก็เป็นเพชรเม็ดไซส์ใหญ่แบบนี้เลยนะคะโอ้โหสวยงามมากๆเลยเพชรนะคะสวยขาวใสเล่นไฟงามมากๆเลยนะคะแล้วก็เป็นเพชรเม็ดไซส์ใหญ่นะคะ น้ำเพชรนะคะระดับประมาณ 9899 เลยนะคะประมาณนี้เลยอันนี้คือตัวเรือนงานทองนะคะแข็งแรงค่ะลูกค้าวงนี้จะสามารถปรับไซส์ได้ประมาณ 1-2 ไซส์นะคะลูกค้าลองดูก่อนเนาะว่าใส่ได้ไหมถ้าใส่ไม่ได้ก็ปรับไซส์ได้นะคะแบบนี้เลยสวยงามนะคะเวลาสวมใส่บนนิ้วมือนะคะก็จะประมาณนี้เลยนะโอ้โหน่ารักมากๆเลยนะคะสามารถสวมใส่ออกงานก็ได้นะแบบเนี้ยตัวเรือนนะคะก็เป็นลายแบบอันนี้นะคะคือเป็นตัวเรือนชูขึ้นแบบนี้นะคะมีฐานเนาะคือสวยมากๆเลยลูกค้าเห็นไหมคะ 8,900 กว่าบาทเท่านั้นนะคะสวมใส่ติดนิ้วมือแบบนี้ได้ทุกวันเลยงดงามมากๆใครชอบใครรับอยากดูรูปเพิ่มเติมนะคะแคปรูปไปทักหาแอดมินได้เลยค่ะเหลือเพียงไม่กี่วงแล้วนะคะหมดแล้วหมดเลยนะวงถัดมานะคะวงนี้พลอยชอบมากๆเลยค่ะจะเป็นงานนะคะเป็นงานแหวนแบบ แหวนแถวนะคะแบบนี้เนาะแต่รูปทรงนะคะจะเป็นรูปทรงหัวใจแบบนี้นะคะรอบๆเลยแล้วก็มีเพชรฝังนะคะรอบแบบนี้ ประมาณนี้เลย น้ำหนักเพชรนะคะรวม 0.10 กะรัตค่ะ หรือ 10 ตังค์นะคะ อยู่บนตัวเรือนทองคำ 37.5% ค่ะ น้ำหนักนะคะอยู่ที่ 1.3 กรัมนะคะ ไซส์แหวนคือ 56 วันนี้เอาไปเพียงนะคะ 6,950 บาทเท่านั้น คือถูกมากเลยนะ ได้ทั้งทองแหวน แล้วก็ตัวเพชรด้วยนะคะ เพชรจะเป็นเพชรเกสรสมัยใหม่นะคะ น้ำเพชรระดับประมาณ 9899 อันนี้จะเป็นไซส์ประมาณ 0.1 กะรัตนะคะสำหรับตัวเพชรเนาะเห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นเพชรฝังรอบวงแบบนี้นะถ้าลูกค้าดูไม่ออกนะคะ เดี๋ยวพลอยเอาให้ดูใกล้ๆ แบบนี้เลยเห็นไหมคะ ตัวเรือนคือสวยมากๆเลยนะคะ ใส่คู่กับแหวนพิกุลเมื่อตะกี้ก็ได้นะคะ คือสวยมากๆเลยใส่เป็นคู่กันนะอุ้ยคือน่ารักมากเลยคือ 6,000 กว่าบาทนะคะ ลูกค้าสวมใส่แบบนี้ได้ แล้วก็แบบใส่ติดนิ้วมือได้ทุกวันนะคะ ใครที่แบบใกล้วาเลนไทน์แล้วเนาะต้องซื้อแหวนเพชรอะไรอย่างเงี้ยแบบให้เป็นของขวัญเซอร์ไพรส์กับคุณแฟนในราคาแบบเบาๆนะคะจับต้องได้โอ้โหพลอยว่าวงนี้คือ ให้เลยคือแบบสวยมากๆเลยนะคะแบบนี้ งดงามนะคะชอบก็แคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันได้เลยนะคะตามไลน์ข้างบนได้เลยนะประมาณนี้เลยเดี๋ยวพลอยลองใส่คู่กับแหวนเมื่อสักครู่ให้ดูนะคะเห็นไหมคะ เวลาใส่คู่กันก็จะแบบนี้เลยโอ้โห เด่นมากๆแล้วคือ2วงนี้นะคะราคายังไม่ถึงแบบ 20,000 เลยนะ เห็นไหมสวยค่ะลูกค้าชอบรับแคปรูปได้เลยนะประมาณนี้เลย วงถัดมานะคะโอ้โหเรายังอยู่ในธีมของวาเลนไทน์กันอยู่นะคะอันนี้ก็จะเป็นแหวนเพชรนะคะแหวนเพชรแท้ค่ะเพชรเกสรสมัยใหม่นะคะซึ่งเป็นเพชร2แถวนะคะก็คือเป็นแหวน2แถวแบบนี้ซึ่งมีตัวเชื่อมนะคะก็คือเป็นตัวหัวใจตรงนี้นะคะ เชื่อมกันนะคะของ2แถวนี้น้ำหนักเพชรนะคะอยู่ที่ 0.15 กะรัตค่ะหรือ15 ตังค์นะคะอยู่บนตัวเรือนทองคำ 31.5% นะคะน้ำหนักอยู่ที่ 1.9 กรัมค่ะไซส์แหวนคือ 55.5 นะคะขนาดหน้ากว้าง 2.0 คูณ 1.0 เซนติเมตรวันนี้นะคะเอาไปเพียง 9,850 บาทเท่านั้นนะคะคือราคาไม่ถึงหมื่นแล้วได้เพชรแบบแน่นๆแบบนี้เลยตรงหัวใจนะคะแล้วก็ฝังเพชรเต็มหัวใจแบบนี้แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นเพชรแถวนะคะแล้วก็จะมีทองหัวใจแบบนี้ด้วยเนาะ เป็นเพชรวงเดียวนะคะแต่เป็นหน้าเรือนที่เหมือนจะมี2วงนะคะแบบนี้สวยงามมากๆเลยนะเวลาสวมใส่ก็คือจะดูแน่นนิ้วนะคะซื้อให้คุณแฟนได้เลยนะคะแบบนี้เห็นไหมเวลาสวมใส่ก็น่ารักแบบนี้เลยราคาไม่ถึงหมื่นเท่านั้นนะคะแล้วก็ตัวเรือนทองแข็งแรงนะคะเพชรสวยน้ำขาวใสนะคะไม่ติดเหลืองค่ะเล่นไฟรีบระยับแน่นอนนะคะแบบนี้เลยชอบนะคะรับแคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะวงถัดมานะคะอันนี้จะเป็นแหวนเพชรแถวนะคะซึ่งสวยมากแล้วก็สวมใส่ติดนิ้วมือได้ทุกวันเลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นเพชรน้ำหนักรวมอยู่ที่ 0.13 กะรัตนะคะ หรือ 13 ตังเลยค่ะ อยู่บนตัวเรือนทองคำ 37.5% นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 1.2 กรัม ไซส์แหวนคือ 52 หน้ากว้าง 1.8 คูณ 0.3 เซนติเมตรนะคะ วันนี้พลอยขอเสนอราคาส่งต่อนะคะ เอาไปเพียงค่ะ 8,950 บาทเท่านั้นนะคะ ก็คือ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ซึ่งได้แหวนเพชรแถวแน่นๆแบบนี้ไปเลยนะ อันนี้พลอยสวมใส่ให้ดูเลยเนาะ ใส่แบบนี้ได้เลยนะคะ เต็มหน้านิ้วแบบนี้เลย ซึ่งอันนี้นะคะปกตินะ ไม่ใช่เฉพาะว่าคุณผู้หญิงใส่ได้อย่างเดียว คุณผู้ชายก็ใส่ได้นะคะ เป็นแหวนเพชรแถวแบบนี้ สวมใส่คู่กับเป็นแหวนเพชรชูนะคะ ตัวเรือนแหวนเพชรชูคู่กับคุณผู้หญิงก็ได้นะคะ แบบนี้สวยงามมากๆ ใครว่าผู้ชายใส่เพชรไม่ได้นะคะ ใส่ได้นะคะ ซึ่งตัวเพชรนะคะ เขาถือว่าเป็นตัวหนึ่ง เป็นหนึ่งในสิ่งที่เรียกได้ว่าสื่อถึงความประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ มีหน้าที่การงานที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเวลาเราเห็นใครสวมใส่เพชรเราก็จะรู้แหละว่าเขารู้สึกว่าแบบ คนนี้แหละภูมิฐาน คนนี้แหละแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราก็ถือว่าเป็นเครื่องประดับอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราก็ต้องแบบ สวมใส่ไว้ติดตัวเพื่อความมั่นใจอย่างหนึ่งเนาะ และราคาแบบถูกมากๆนะคะ ราคาไม่ถึงหมื่นด้วยนะ แบบนี้เลยนะคะ ชอบรับแล้วก็สามารถแคปรูปและทักหาแอดมินกันมาได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นแนวแหวนเพชรชูนิดนึงนะคะ ซึ่งตัวเรือนนะคะจะเป็นเพชรตรงกลางนะคะ ทั้งหมด 4 เม็ดแบบนี้เนาะ น้ำหนักเพชรอยู่ที่นะคะ 0.20 กะรัตเลยค่ะ หรือเม็ดนะคะ เม็ดหนึ่งเนี่ยคือไซส์ประมาณ 5 ตังเลยนะคะ ก็คือเพชรไซส์ใหญ่นะ อยู่บนตัวเรือนทองคำ 37.5% นะคะ น้ำหนักเพชรอยู่ที่นะคะ 1.3 กรัม ขนาดหน้ากว้างนะคะ 0.8 คูณ 0.8 เซนติเมตรนะคะ ไซส์แหวนคือ 53 สามารถปรับไซส์ได้นะคะ วันนี้เอาไปเพียง 8,950 บาทเท่านั้นนะคะ วงนี้ก็ชอบมาก คือผู้หญิงนะคะ บางทีไม่ชอบใส่แหวนเพชร เพราะว่าจะรู้สึกว่ามันดูหรูหราเกินไป ขอเรียบๆเพชรชูเม็ดเดี่ยวหรืออะไรเงี้ย เพราะว่าวงนี้ น่าจะโอเคเลย ก็คือมีประมาณ 4 เม็ดนะคะ ตรงกลางนะ ไม่ได้ดูแบบหรูหราอะไรเกินไปนะคะ สวมใส่ติดนิ้วมือได้ไว้ได้เนาะ ก็คือเพิ่มลูกเล่นให้กับตัวแหวนนะคะ แค่เราใส่แหวนเม็ดเดียวอย่างเงี้ย แค่นี้ออกจากบ้านก็ได้แล้วนะ เห็นไหมคะ อยู่บนมือของพลอยนะคะ ก็คือสวยมากๆเลย แบบนี้นะคะ ใครชอบรับแคปรูปเอาไปใส่เล่นๆได้นะคะรีบแคปรูปทักหาแอดมินกันได้เลยค่ะ เหลือเพียงไม่กี่วงแล้วนะคะ ตอนนี้นะ ปกตินะคะ แหวนเพชรพลอยก็จะลงใน YouTube ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีลงหน้าเพจ Facebook นะคะ อันนี้เนาะ แล้วก็จะมีลงในที่ Open Chat นะคะ ซึ่งเป็นไลน์กลุ่มของร้านเนาะ ซึ่งจะลงสินค้าทยอยขายอยู่ในกลุ่มด้วยนะคะ ซึ่งที่พลอยบอกว่าอาจจะเหลือเพียงไม่กี่วงเนี่ย ซึ่งอยากให้ลูกค้านะคะ ถ้าชอบวงไหนแคปรูปและทักหาแอดมินก่อนนะคะ เพราะว่าบางทีบางวงอาจจะหมดแล้วนะคะ เพราะว่าพลอยไม่ได้ขายที่ทาง YouTube อย่างเดียวนะคะ ซึ่งอยากให้ลูกค้าลองเช็คสต็อกกับทางแอดมินดูก่อนเนาะ รีบเลยนะคะ แคปรูปทางหาแอดมินได้เลย วงนี้นะคะ วงนี้จะรูป คล้ายๆกับวงเมื่อกี้นิดนึง แต่อันนี้น่ารักอยู่ น่ารักมากๆเลย แบบนี้นะคะ วงนี้นะคะจะเป็นแหวนเพชรแท้เพชรสมัยใหม่เกสรเช่นเดียวกันค่ะ น้ำหนักเพชรอยู่ที่ 0.6 กะรัตนะคะ หรือ 6 ตังค่ะ บนตัวเรือน 37.5% นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 1.67 กรัมนะคะ ไซส์แหวนคือ 53 ขนาดหน้ากว้าง 1.0 คูณ 0.5 เซนติเมตรนะคะ วงนี้เอาไปเพียง 6,950 บาทเท่านั้นนะคะ วงนี้คือแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง เห็นไหมคะ ตัวเรือนทองสวยงามนะคะ เพชรเล่นไฟสวย แล้วก็เป็นเพชรเม็ดไซส์ใหญ่นะคะ เรียงกันแบบนี้เลยนะ อุ๊ยวงนี้ก็น่ารักอ่ะ น่ารักทุกวงเลยนะคะ เริ่มแบบ อยากได้หลายๆวงแล้วนะคะ ตอนนี้ สวยๆน่ารักแบบนี้สวมใส่ติดนิ้วมือได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ได้ทุกโอกาสด้วยนะ ใครชอบนะคะ อยากดูรูปเพิ่มเติมแคปรูปและทักหาแอดมินกันมาได้เลยค่ะ รู้สึกว่าวงนี้ก็จะเหลือเพียงไม่กี่วงแล้วนะคะ เหลือไม่เยอะแล้วค่ะ วงนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของคลิปนี้นะคะ เพราะว่าพลอยชอบมากๆเลยนะคะ เป็นงานตัวเรือนแหวนนะคะเอาตัวเรือนให้ดูก่อนเลยเนาะ ตัวเรือนงานแหวนนะคะ จะเป็นแนวเพชรชูแบบนี้เนาะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ จะดูเป็นเหมือนดาวนะคะ แล้วก็พระจันทร์นะคะ คือตัวเพชรตรงนี้ก็จะเป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวแบบนี้ อุ๊ยสวยมากๆเลยนะ คือน้ำหนักเพชรนะคะอยู่ที่ 0.10 กะรัตค่ะ อยู่บนตัวเรือนทองคำ 37.5% นะคะ น้ำหนักรวมทั้งหมดอยู่ที่ 1.4 กรัม ไซส์แหวนคือ 55 นะคะ หน้ากว้าง 0.8 คูณ 0.8 เซนติเมตร วันนี้เอาไปเพียงนะคะ 6,950 บาทเท่านั้นนะคะ คือ 6,000 กว่าบาท ได้เพชรนะคะที่ดีไซน์สวยหรูแบบขึ้นห้างแบบนี้เลยนะคะ ตัวเรือนแข็งแรงค่ะ งดงามนะคะ เพชรตรงกลางนะคะ ตรงนี้นะคะ เม็ดไซส์ใหญ่นะคะ แบบนี้ แล้วก็มีเพชรล้อมครึ่งเสี้ยวนะคะ แบบนี้เลย วงนี้สวยมากๆเลย คือพอเห็นครั้งแรกนี่คือชอบมากนะคะ ใส่คู่กับแหวนแถวก็ได้นะคะ แบบนี้เลย เห็นไหมคะ แล้วก็สามารถสวมใส่ได้ทุกโอกาสด้วยผู้หญิงนะคะ กับแหวนเพชรนี่เป็นอะไรที่คู่กันมากๆเลยนะ ต้องมีอ c เซสซอรี่อย่างหนึ่งอยู่บนมือนะคะ ทำให้รู้สึกว่ามือเราเนี่ยไม่ว่างไม่โล่งนะคะ แบบนี้เลย ไปกันต่อรัวๆนะคะ กับวงนี้ค่ะ วงนี้ก็น่ารักเช่นเดียวกันนะคะ เป็นแหวนเพชรแท้นะคะ รูปทรงดอกไม้แบบนี้เลยนะคะ เป็นแหวนเพชรแท้นะคะ น้ำหนักเพชรอยู่ที่ 0.18 กะรัตค่ะ อยู่บนตัวเรือนทองคำ 37.5% นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 1.2 กรัม วันนี้พลอยขอเสนอราคาเอาไปเพียง 8,950 บาทเท่านั้นนะคะ แบบนี้เลยเห็นไหม เป็นแหวนเพชรที่รูปทรงหัวเป็นรูปทรงดอกไม้แบบนี้นะคะ คือถ้าคลิปนี้มันไม่ค่อยโฟกัสต้องขออภัยด้วยนะคะ เป็นแหวนเพชรทีไรนะคะ กล้องจะไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะเล่นไฟมากๆเลยนะคะ ทำให้กลับจากโฟกัสยากนะคะ เวลาสวมใส่นะคะ ก็จะดูน่ารักแบบนี้เลย เห็นไหมอ๋อ มันเป็นอะไรที่มันน่ารักมากๆเลยลูกค้าเวลาเห็นนะคะคือต้องมีอ่ะของมันต้องมีและราคา 8,000 กว่าบาทได้ทั้งเพชรแท้ได้ทั้งตัวเรือนทองคำแท้ด้วยนะคะแบบนี้เลยชอบนะคะอยากดูรูปเพิ่มเติมนะคะสามารถแคปรูปและทักหาแอดมินกันมาได้เลยค่ะ มาที่วงถัดมานะคะอันนี้จะเป็นแหวนเพชรกระจุกนะคะเป็นกระจุกกลมแบบนี้เนอะแล้วก็มีเพชรรอบอีกทีหนึ่งนะคะน้ำหนักเพชรนะคะอยู่ที่ 0.16 กะรัตค่ะหรือ 16 ตังนะคะตัวเรือนทองคำ 37.5% นะคะน้ำหนักอยู่ที่ 1.4 กรัมค่ะไซส์แหวนคือ 53 หน้ากว้าง 1.2 คูณ 1.2 เซนติเมตรนะคะวันนี้เสนอราคานะคะเอาไปเพียง 8,950 บาทเท่านั้นนะคะเป็นแหวนเพชรแท้เป็นเพชรกระจุกเม็ดเล็กแบบนี้นะคะกระจุกกันแบบเยอะๆๆๆแน่นๆแบบนี้เลยนะคะเพชรก็จะสวยขาวใสเล่นไฟไม่ติดเหลืองนะคะแบบนี้เลย ตัวเรือนทองนะคะคือดีไซน์นะคะน่ารักมากๆคือดีไซน์สวยนะคะสามารถสวมใส่แบบ เป็นถ้ามองไกลๆจะดูเป็นแหวนเพชรชูแบบเม็ดไซส์ใหญ่เลยเนาะแต่ดูใกล้ๆนะคะเพชรก็จะดูเล่นไฟระยิบระยับแบบนี้เลยนะ เห็นไหมชอบนะคะอยากดูรูปเพิ่มเติมเนี่ยสามารถแคปรูปไว้เลยนะคะแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะวงนี้นะคะโอ้โหเพชรไซส์ใหญ่เล่นไฟแล้วก็สวยด้วยงดงามมากนะคะแล้วก็เป็นแบบที่ทางโรงงานแจ้งมาว่าขายดีที่สุดคนนิยมมากที่สุดนะคะแบบนี้เลยน้ำหนักเพชรนะคะอยู่ที่ 0.31 กะรัตค่ะอยู่บนตัวเรือนทองคำ 37.5% นะคะน้ำหนักอยู่ที่ 1.1 กรัมไซส์แหวนนะคะคือ 51 หน้ากว้าง 1.2 คูณ 0.8 เซนติเมตรนะคะวันนี้นะคะพลอยเสนอราคาลูกค้าเนี่ยเอาไปเพียง 11,950 บาทเท่านั้นนะคะซึ่งแบบเรียกได้ว่าถูกมากนะคะราคาบนห้างไม่ได้ราคานี้นะคะ วงนี้นะคะทางโรงงานให้ราคาส่งมาพลอยก็ส่งราคาส่งให้ลูกค้าเลยนะคะแบบนี้เลยสวยงามมากๆนะคะแล้วก็เป็นเพชรไซส์ใหญ่ด้วยนะ เข้าใจเลยว่าทำไมถึงเป็นแหวนที่ทรงยอดนิยมมากๆเลยนะคะโอ้โหเห็นไหมคะสวมใส่และดูเด่นขึ้นมาทันทีเลยนะแล้วก็เป็นเพชรเม็ดไซส์ใหญ่เล่นไฟมากๆเลยนะคะคือเพชรเรียกได้ว่าตัดไฟนะคะเล่นไฟสวยสุดๆเลยชอบนะคะแคปรูปไว้เลยค่ะแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะโอเคค่ะวงถัดมานะคะจะเป็นแนวแหวนเพชรชายกันบ้างซึ่งคุณผู้หญิงใส่ก็ได้นะคะวงนี้นะคะน้ำหนักเพชรเนี่ยอยู่ที่ 0.12 กะรัตนะคะหรือ 12 ตังค่ะตัวเรือนทองคำแท้นะคะ 37.5% น้ำหนักนะคะอยู่ที่ 2.6 กรัมนะคะเรือนนี้จะทองหนาเนาะ ไซส์แหวนคือ 59 นะคะ หน้ากว้าง 1.5 คูณ 0.5 เซนติเมตร วันนี้นะคะปล่อยต่อให้ลูกค้าเอาไปเพียง 11,950 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวเรือนแหวนนะคะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ฝังเพชร3กระจุกแบบนี้นะคะ ตัวเรือนทองก็หนาแข็งแรงนะคะ ทุกวงนะคะที่พลอยรีวิวมาไม่เคยผ่านการใช้งานมาก่อนนะคะ นอกจากผ่านมือพลอยนะคะ เป็นบางวงนะคะ แบบทุกวงนะคะที่รีวิวมานะคะ ไม่เคยผ่านการใช้งานมาก่อนเนาะ อย่างที่บอกนะคะ เพราะว่าเขาหลุดมาจากโรงงานเลยนะคะ เป็นแบบนี้เลย คือลูกค้าได้ของมือหนึ่งนะคะ ไม่เคยผ่านการใช้งานมาในราคาแบบมือสอง คือเป็นราคาส่งโรงงานมาเลยนะคะ แบบนี้โอ้สวยงามมากๆนะคะ คุณผู้ชายที่กำลังตามหาแหวนเพชรแท้แหวนมั่นแหวนแต่งงานนะคะ แบบนี้ได้เลย ราคาหมื่นกว่าบาทเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องเป็นราคาขึ้นห้างเลยนะ ให้เป็นราคา 11,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะลูกค้า ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลย ถ้าชอบนะคะแคปรูปไปเลยค่ะ แล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะวงนี้นะคะก็จะเป็นแนวแหวนเพชรชายเช่นเดียวกันค่ะ วงนี้นะคะน้ำหนักเพชรอยู่ที่ 0.18 กะรัตค่ะ หรือ 18 ตังค์นะคะ ตัวเรือนทองคำ 37.5% ค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ 2.7 กรัมนะคะ ไซส์แหวน 59 หน้ากว้าง 1.0 คูณ 0.6 เซนติเมตรนะคะ วันนี้เอาไปเพียง 11,950 บาทเช่นเดียวกัน ราคานะคะจะเท่ากับวงเมื่อกี้เลยนะคะ แล้วแต่ความชอบของดีไซน์นะคะว่าลูกค้าชอบวงไหนนะคะ วงนี้ก็จะเป็นเพชรแถว2แถวแนวเฉียงแบบนี้นะคะ ตัวเรือนก็จะดูทองหนาแข็งแรงนะคะ สามารถปรับไซส์ได้ เดี๋ยวสวมใส่ให้ดูเลยละกัน เวลาสวมใส่ก็จะเป็นแบบนี้นะโหเหมาะสำหรับคุณผู้ชายมากๆ ใครที่ตามหาแหวนเพชรนะคะ ที่เป็นแหวนแต่งงานก็ได้นะ แหวนมั่นนะคะ ช่วงนี้ใกล้เทศกาลวาเลนไทน์แล้วเนอะเราของมันต้องมีเอาไปเซอร์ไพรส์คุณแฟนก็ได้นะคะ แบบ เพชรหลักพันเท่านั้นแต่ได้ทั้งเพชรแท้ทองแท้นะคะแล้วทุกชิ้นนะคะพอย้ำเสมอว่ามีใบรับประกันของแท้ให้ทุกชิ้นนะคะอ่ะแบบนี้เลยนะ สวยงามมากๆโอ้โหแล้วแต่ความชอบเลยราคาเท่ากันนะคะ แบบนี้เลย วงแรกนะคะก็เป็นกระจุกนะคะ เป็นเพชรกระจุก3กระจุกนะคะ วงที่2ก็จะเป็นเพชรแถวนะคะ2แถวแบบนี้แล้วแต่เลยว่าคุณพี่ชอบแบบไหนหรือซื้อให้คุณชายแบบไหนนะคะ หรือซื้อให้คุณผู้ชายแบบไหนนะคะ แล้วแต่เลยอยากได้วงไหนทักหาแอดมินกันมาได้เลยค่ะส่วนวงถัดมานะคะ วงนี้น่ารักมากๆนะคะ เป็นแหวนเพชรทรงหยดน้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นเพชรบ่าข้างด้วยนะคะ น้ำหนักเพชรนะคะอยู่ที่ 0.35 กะรัตค่ะ ตัวเรือนทอง 37.5% นะคะ น้ำหนักรวมทั้งหมดอยู่ที่ 1.7 กรัมค่ะ ไซส์แหวน 56 หน้ากว้าง 2.0 คูณ 1.0 เซนติเมตรนะคะ วันนี้เสนอราคาเอาไปเพียง 12,950 บาทเท่านั้นนะคะ วงนี้คืออุ๊ยน่ารักสวยเก๋นะคะ เห็นไหมคะ ตรงหยดน้ำนะคะ จะมีเป็นเพชรเม็ดเดี่ยวนะคะ1เม็ดนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเพชรนะคะ บ่าข้าง2ข้างแบบนี้เนาะ ล้อมรอบแบบนี้ ทรงหยดน้ำนะคะ ก็เป็นหนึ่งทรงที่ทางโรงงานเคลมมาเลยนะคะ ว่าของเนี่ยหมดสต็อกบ่อยมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นแบบที่ขายดีสุดๆนะคะ คนยอดนิยมกันมากๆเลยนะ เห็นไหมคะ เวลาสวมใส่ก็จะประมาณนี้เลยเนาะ ถ้าลูกค้าชอบนะคะ อยากดูเพิ่มเติมหรือซื้อเลยแบบพี่จะเอาเลยนะคะ รีบแคปรูปไว้นะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยค่ะโอ้โห วงนี้สวยมาก สวยมากๆเลย เป็นแหวนเพชรที่ดูแบบล้นนิ้วนะคะ เพชรแบบ แน่นๆล้นนิ้วเลยนะคะ น้ำหนักเพชรนะคะอยู่ที่ 0.37 กะรัตค่ะ ตัวเรือนทอง 37.5% นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 1.4 กรัม ไซส์แหวนนะคะคือ 54 หน้ากว้าง 1.5 คูณ 0.8 เซนติเมตร วันนี้นะคะพลอยเสนอราคาส่งต่อเอาไปเพียงนะคะ 12,950 บาทเท่านั้นนะคะ วงนี้ก็คือเพชร 37 กะรัตเลยนะคะ เห็นไหมคะ เวลาแบบเล่นไฟนี่คือระยิบระยับมากๆเลยนะ แล้วพลอยสวมใส่บนนิ้วให้ดู โอ้โห ใส่ออกงานยังได้เลยอ่ะ ลูกค้าคือออกงานเนี่ยพลอยไม่ได้หมายถึงว่าใส่วงเดียวออกงานนะคะ ปกตินะคะ เขาจะใส่กันหลายๆวงนะคะ ออกงานเลยที่พลอยแบบทางเคยไปงานมาหรืออะไรแบบนี้นะคะ เขาก็จะซื้อใส่เต็มๆนิ้ว ซึ่งปกตินะคะ แหวนอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เขาจะใส่เป็นนิ้วก้อยนิ้วนางนะคะ เพื่อแบบไม่ให้แหวนนิ้วว่างนะคะเราก็สวมใส่แบบนี้ได้เลย หรือใส่ไปทำงานนะคะ อยู่บ้านใส่แบบว่าไปในโอกาสสำคัญ โอกาสดีๆ อะไรอย่างเงี้ย ไปเดทไป กินข้าวอะไรอย่างเงี้ย เราของมันต้องมีนะคะ ของมันต้องมีติดตัวไว้ ของมันต้องมีนะชอบนะคะ แคปรูปและทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะ แบบนี้เลย แน่นๆ แล้วก็สวยมากนะคะ วงถัดมานะคะก็เป็นแหวนเพชรแถวเช่นเดียวกันค่ะ แต่เป็นเพชรกระจุกนะคะ แน่นๆแบบนี้เลย น้ำหนักเพชรนะคะอยู่ที่ 0.35 กะรัตค่ะ หรือที่ 35 ตังค์นะคะ น้ำหนักตัวเรือนนะคะอยู่ที่ 1.5 กรัมค่ะ เป็นตัวเรือนทองคำ 37.5% ไซส์แหวนคือ 50 นะคะ หน้ากว้าง 1.7 คูณ 0.5 เซนติเมตร วันนี้นะคะให้ลูกค้าเอาไปเพียงนะคะ 12,950 บาทเท่านั้นนะคะ วงนี้ก็คือเป็นเพชรกระจุกแน่นๆแบบนี้นะคะ เป็นเพชรแถวเรียงกันเลย เวลาสวมใส่บนนิ้วมือนะคะ เห็นไหมคะ แบบเนี้ยจะดูเป็นเพชรแบบเต็มนิ้วเลยอ่ะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็เพชรคือขาวสวยใสเล่นไฟมากๆนะคะ แบบนี้ชอบนะคะ อยากดูเพิ่มเติมนะคะ หรือสนใจแคปรูปไว้นะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยค่ะ วงถัดมานะคะ วงนี้ชอบ แล้วก็ แบบ ไม่อยากให้ลูกค้าพลาดสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ วงนี้นะคะเป็นแนวเพชรชูแบบนี้เลยนะคะ แบบงานขึ้นห้างเลยค่ะ น้ำหนักเพชรนะคะอยู่ที่ 0.24 กะรัตค่ะหรือ 24 ตังค์นะคะ ตัวเรือนทอง 37.5% ค่ะ น้ำหนักรวมทั้งหมดนะคะอยู่ที่ 2 กรัมค่ะ ไซส์แหวน 54 หน้ากว้าง 0.7 นะคะ คูณ 0.7 เซนติเมตร วันนี้นะคะเสนอราคาลูกค้าเอาไปเพียง 14,950 บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้จะเป็นแนวแหวนเพชรชูแบบนี้เลยนะ คือเพชรไซส์ใหญ่แล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ แบบ ดูค่ะดีไซน์คือโดดเด่นมากๆเลยเห็นไหมคะ อันนี้เป็นแหวนเพชรชูเม็ดเดี่ยวนะคะ แล้วก็จะมีเพชรไซส์เล็กล้อมรอบด้วยนะคะ ให้เสริมให้ตัวเรือนนะคะ ตัวเม็ดชูเนี่ยโดดเด่นขึ้นไปอีกนะคะ ใครตามหาแหวนแต่งงานในราคาที่แบบงบแบบน่ารักมากๆแบบนี้นะคะ รีบแคปรูปและทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะ วงนี้ก็เหลือเพียงไม่กี่วงแล้วนะคะ ซึ่งเป็นแบบแหวนที่อย่างที่บอกนะคะ ทางโรงงานบอกมาเลยค่ะว่าเป็นแหวนที่ขายดีที่สุดเลยนะ แล้วก็ชอบคนนิยมมากๆกันเลยนะคะ วงถัดมาค่ะ วงสุดท้ายแล้วนะคะ วงนี้นะคะ โอ้โห เด่นแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของไฮไลท์ในคลิปนี้เลยนะคะ น้ำหนักเพชรนะคะอยู่ที่ 0.59 กะรัตค่ะ เกินครึ่งกะรัตเลยนะคะ บนตัวเรือน 37.5% ค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ 1.2 กรัมนะคะ ไซส์แหวนคือ 54 หน้ากว้าง 1.5 คูณ 0.8 เซนติเมตรนะคะ วันนี้นะคะเสนอราคาส่งต่อให้ลูกค้าเอาไปเลยค่ะ เอาไปเพียง 18,950 บาทเท่านั้นนะคะ เพชรเกินครึ่งกะรัตนะคะ ในราคาไม่ถึง 20,000 นะคะ ปกตินะคะ เกินครึ่งกะรัตเนี่ย บนห้างนะคะ ต้องมีอย่างต่ำ 25,000 ถึง 30,000 เลยนะคะ วงนี้ให้ไปเลยค่ะ 18,950 บาทเท่านั้น ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ ตัวเรือนนะคะเอาให้ดู เห็นไหมคะ แหวนคือแน่นๆเต็มๆแบบนี้ไปเลยนะคะ แล้วทางโรงงานนะคะบอกมาเลยนะคะว่าทุกวงนะคะผ่านจากมือช่างนะคะที่มีประสบการณ์มากว่า 30 ปีเลยนะคะ ดีไซน์คือสวยหรูและดูโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ดูใส่แล้วก็จะดูล้นนิ้วเต็มนิ้วแบบนี้เลย ชอบนะคะ สามารถแคปรูปมาทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะ วงนี้นะคะเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ จากที่ดูในสต็อกนะคะ ก็คือเหลือประมาณแบบ 2-3 วงเท่านั้นเองนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ แบบสวยงามมากๆเลยนะคะ ในราคาที่แบบ สุดคุ้มแน่นอน เพราะว่าบนห้างนะคะ เกินครึ่งกะรัตแบบนี้ไม่ได้ราคานี้แน่นอนค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็รีวิวกันจบกันไปแล้วเรียบร้อยนะคะ กับแหวนเพชรแท้หลักพันนะคะ ซึ่งเป็นเพชรแท้นะคะ เพชรแท้ทองแท้แน่นอนทุกชิ้นมีใบรับประกันจากทางร้านให้ทุกชิ้นนะคะ เป็นของแท้แน่นอนค่ะ ไม่ได้ขายของปลอม ไม่มีทองปลอม ไม่มีอะไรปลอมๆแน่นอนนะคะ เจอของปลอมนะคะ ยินดีคืนเงิน 100% เต็มนะคะ ซึ่งเราไม่เคยมีเคสแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ แล้วเราก็มีหน้าร้าน มีตัวตนชัดเจนนะคะ จดทะเบียนการค้าอะไรแล้วเรียบร้อยชัดเจนเนาะถ้าลูกค้านะคะสนใจอยากดูรูปเพิ่มเติมนะคะ ก็ทักหาที่ LINE แอดตรงขึ้นด้านนี้นะคะ เป็น LINE แอดนะคะ @mkgm นะคะ แต่ถ้าลูกค้าทำไม่เป็นค้นหาไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรค่ะ โทรมาที่เบอร์นะคะ 065-360-1525 นะคะ ติดต่อสั่งซื้อกับพี่นุชได้เลย พี่นุชเขาจะเป็นพี่แอดมินที่ร้านนะคะ คอยให้คำปรึกษา คอยให้คำชี้นำแนะนำนะคะ ว่าต้องทำแบบไหนสั่งซื้อแบบไหนนะคะ แล้วช่วงนี้นะคะสถานการณ์โควิดคือย่ำแย่มากๆนะคะ แถวบ้านพลอยคนติดเยอะมากๆเลยพลอยก็แบบต้องขอกราบเรียนกับลูกค้าตรงนี้เลยนะคะ ว่าพลอยต้องขออนุญาตงดนะคะ รับหน้าร้านในทุกกรณีก่อนนะคะ เพราะว่าน่ากลัวมากๆนะคะ แถวบ้านคือติดกัน แบบ เยอะมากเลยพลอยก็เลยแบบโอเคบอกกับทางพี่แอดมินพี่นุชนะคะว่าแบบช่วงนี้ขออนุญาตงดรับลูกค้าไปก่อนนะคะ ก็คือเราก็ช้อปปิ้งกันสบายๆอย่างเงี้ยแหละดู YouTube นะคะอยู่บ้านเนาะชอบวงไหนก็ส่งรูปมาทักไลน์มาเดี๋ยวทางแอดมินก็จะส่ง EMS ให้กับลูกค้าเลยรอรับของภายใน 1-2 วันเท่านั้นนะคะอ่ะแล้วคือช่วงเนี้ยพลอยเพิ่งรู้นะว่าลูกค้าหลายท่านนะคะ ก็คือมาซื้อไปและเอาไปขายต่อด้วยนะ ซึ่งแบบพลอยยินดีมากๆเลยนะคะ แบบถ้าลูกค้าจะทักมาขอดูรูปวงนี้เพิ่มเติมเพิ่งพี่จะเอาไปขายต่อเนี่ยได้เลยนะคะพลอยยินดีซึ่งแบบแล้วแต่เลยว่าคุณพี่จะเอาไปขายราคาเท่าไหร่อะไรยังไง คือพลอยยินดีมากๆเลยนะคะ ก็เหมือนลูกค้าเอารูปไป แล้วก็เอาไปโพสต์ขายต่อหรืออะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ถ้าสมมติลูกค้าขายได้ก็ทักมาทางร้าน ทางร้านก็จะเป็นคนส่งของให้นะคะแบบนี้คือได้มากๆเลยคือแล้วแต่เลยแบบลูกค้าจะเอาไปขายราคาเท่าไหร่อันนี้พลอยยินดีมากๆเลยนะคะ แบบไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยเนาะยังไงวันนี้นะคะเดี๋ยวพลอยก็ต้องไปแล้วนะคะลูกค้ารักษาสุขภาพร่างกายกันให้แข็งแรงกันเยอะๆมากๆเลยนะคะ แล้วค่ะวันนี้นะคะคำพูดพลอยเนี่ยผิดพลาดประการใดทำให้ลูกค้างงๆนะคะ หรือแบบฟังไม่ทันหรืออะไรแบบเนี้ยพลอยก็ต้องขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าก็จะเป็นแนวแหวนเพชรแหวนพลอยกันแล้วนะคะ ก็คือวงนี้ก็จะคลิปนี้ก็จะเป็นแบบแนวแหวนเพชรหลุดโรงงานมา คลิปหน้าก็คือแหวนมือสองที่ราคาแบบ ราคาสุดคุ้มมากๆแน่ๆ แล้วก็เป็นแหวนหายากด้วยนะคะ ถ้าใครอยากดูไม่อยากพลาดนะคะ กดติดตามของช่องไว้เลย กดไว้เลยนะพลอยแนะนำให้กดไว้นะคะ ไม่เสียหายเลยเลย แค่ลูกค้าแบบกดไว้อะแค่กดไว้แค่นั้นแหละ มันจะแจ้งเตือนลูกค้าเลยนะคะ ถ้าพลอยแบบลงคลิปใหม่ๆนะคะ แบบกดกระดิ่งไว้ กดแจ้งเตือนแค่นั้นเองไม่มีปัญหาไม่มีเสียหายอะไรเลยนะคะ เวลาพลอยลงคลิปมาใหม่ลูกค้าก็จะได้ช้อปปิ้งก่อนใครได้เลยนะยังไงวันนี้นะคะพลอยขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ